สวัสดีครับ เอสุรพันธ์ชาวปากน้ำครับมารับบทเป็นเจตครับเจตเป็นพ่อของน้องก๋วยจั๊บและน้องก๊วยเจ๋งครับ
ตัวของก๊วยเจ๋งเองกดดันจากพ่อและพี่เลยมาลงที่เพื่อนครับ
เจตด้วยความ มีปมคือตอนเด็กๆครอบครัวของเจตก็เจตถูกเลี้ยงมาด้วยความรุนแรงและด้วยความ ไม่อบอุ่นของครอบครัวที่เจตได้รับมาตั้งแต่เด็ก มันก็ถูก แสดงออกมาทางลูก เจตก็ใช้ความรุนแรงกับลูกในการแก้ปัญหา
เฮ้ย
เจ้าใช่
เอามา
หยุด เป็นพี่น้องกันอะไรทะเลาะกันอย่างกับหมา
น้องคิวก็ต้องทำการบ้านหนักมากเลยนะครับเพราะว่า character ของเรื่องนี้แตกต่างจากชีวิตจริงเลยครับเป็นหัวโจกครับ รู้สึกดีครับเพราะว่าได้รับบทบาทที่ใหม่ๆครับไม่เคยทำจะได้ฝึกฝนตัวเองด้วยครับ
เป็นอีกบทหนึ่งที่ท้าทายแล้วก็อยากเล่นมากว่าการมีลูกในช่วงของแบบวัยรุ่นแล้ว การต้องสื่อกับเด็กวัยรุ่นมันต้องเป็นยังไงแล้วพ่อแบบนี้ที่มีความรุนแรงอยู่ภายในใจอยู่แล้วมันเป็นยังไงเนี่ย
พ่อดุไหมในเรื่อง
ไม่ดุครับ
คือบุคลิกพี่หรือสิ่งที่คนอาจจะเห็นในทีวีมันดูเป็นแบบเป็นผู้ร้ายบ้างเป็นดูน่ากลัวแต่ว่าตัวจริงพอมาคุยก็แบบเราก็เฮฮาใจดี มันเป็นซีรีส์ที่ให้มุมมองให้ เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะปัญหาครอบครัวมันให้มุมมองของการหนึ่งจะต้องเข้าใจกับเด็ก และต้องเข้าใจตัวเองด้วยข้อหนึ่งพ่อแม่ต้องเข้าใจตัวเองสองเข้าใจเด็กแล้วก็ต้องรู้ว่าวิถีของการเลี้ยงลูกในยุคปัจจุบันนี้มันคงจะเป็นเหมือนเดิมที่เราถูกเลี้ยงมาไม่ได้มันก็ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนและนำมาใช้ในยุคปัจจุบัน
ต้องมาดูซีรีส์ Junk Mail นะครับก็เพราะว่าเรื่องนะครับมันเข้มข้นครับสนุกครับแล้วก็มีข้อคิดด้วยนะครับ
มันเป็นเรื่องที่ บ่งบอกและได้สอนอะไรบางอย่างกับครอบครัวของสังคมไทยฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผลงานนี้น่าดูมาก Junk Mail จดหมายที่ไม่ถูกเปิดในตอน จดหมายจากน้าน้องปลาวาฬ รับรองสนุกแน่นอนให้แง่คิดที่ดีครับฝากด้วยครับ